Scout Football เบื้องหลังความสำเร็จของนักเตะระดับโลก ในวงการฟุตบอลนักเตะที่เก่ง และมีชื่อเสียงมักไม่ใช่แค่ผลผลิตจากพรสวรรค์เพียงอย่างเดียว ยังต้องอาศัย Scout Football หรือแมวมองฟุตบอลผู้ที่มีหน้าที่สอดส่องคัดเลือก และค้นหานักเตะที่มีศักยภาพจากทั่วทุกมุมโลก Scout Football คืออะไร Scout Football คือผู้เชี่ยวชาญที่ทำหน้าที่ประเมินนักเตะ ทั้งทักษะการเล่นความแข็งแกร่ง ทางร่างกายและสภาพจิตใจเพื่อแนะนำให้สโมสร ดึงตัวมาร่วมทีม โดยมีทั้งแมวมองระดับเยาวชน และระดับอาชีพ หน้าที่สำคัญของแมวมองฟุตบอล 1. สังเกตและวิเคราะห์นักเตะดูฟอร์มการเล่นวิเคราะห์จุดเด่นจุดด้อย 2. ติดตามพัฒนาการประเมินการพัฒนาในระยะยาวของนักเตะ 3. รายงานข้อมูลให้สโมสรนำเสนอรายงานเกี่ยวกับนักเตะเป้าหมาย 4. เจรจาต่อรองการเซ็นสัญญาทำงานร่วมกับเอเย่นต์และสโมสร ทำไมแมวมองฟุตบอลถึงสำคัญ แมวมองเป็นคนที่ค้นพบเพชรเม็ดงามก่อนที่พวกเขาจะกลายเป็นซูเปอร์สตาร์เช่นลีโอเนล เมสซี่ คริสเตียโน โรนัลโด หรือคีเลียน เอ็มบัปเป้ล้วนเคยถูกค้นพบโดยแมวมองที่มองเห็นศักยภาพก่อนที่พวกเขาจะโด่งดัง สุดท้ายนี้ถ้าคุณเป็นแมวมองฟุตบอล คุณคิดว่าจะเลือกนักเตะประเภทไหนเข้าทีมของคุณ อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม เพื่อไม่พลาดเนื้อหาฟุตบอลที่น่าสนใจเจอกันใหม่คลิปหน้า